แดน
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับวันนี้เราสองคนก็มาพร้อมกับอาหารเวียดนามแล้ววันเนี้ย
น เนื่องจากว่าเวลาไลฟ์สดทุกครั้ง
เรา ใช่ครับแฟนคลับชอบบอกว่าพี่เปียวกินอะไรดูน่ากินตลอดเลยก็เลยชอบให้เราไลฟ์ไปกินไปแล้วก็ทุกคนก็จะชอบซื้อข้าวมากินพร้อมเรา
เราเริ่มกันเลยไหมน้ำลายไหลแล้วอะ
ได้ครับเดี๋ยวบอกเมนูวันนี้ก่อนเรามีอะไรบ้าง
เมนูวันนี้นะคะก็คือจะมีแหนมเนืองค่ะแล้วก็มีผักสด
ครับผม
แล้วก็
ตำเส้นเล็ก
ตำเส้นเล็กค่ะ แต่จริงๆคือ
ขาดไม่ได้ครับ
อยากสั่งเผ็ดมากเลยแต่พี่นายคือกินเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบซอฟๆลงมาส่วนอันนี้ก็จะมีแบบ
เด็กน้อย
เขาเรียกอะไรนะ หมู
นะครับ
สามชั้นกุ้ง
เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มรสชาติเข้ามาด้วยนะครับสำหรับมีหมูอะเราเป็นแบบสายเกาหลีนิดๆเงี้ยอันนี้เป็นแบบลูกครึ่งเวียดนามเกาหลี
ใช่
<laughs> จะเป็นยังไงพร้อมหรือยัง
โอเค พร้อม
วันนี้ขนผักมาทั้งสวน
ลุย จริง
โอเค
อ่ะ เริ่มจาก คืออ่ะ ทุกคนชอบบอกว่าเปียวจิกินแบบอร่อยใช่ไหม จะมาบอกวิธีที่แบบเปียวชอบกินมากนะคะ เดี๋ยวขอเลือกผักที่มันใบสวยๆก่อนนะ
อ่า
อันนี้มันจะใหญ่ อันนี้ใบใหญ่
น้องเปียเขามีกฎของเขาอยู่ทุกคนที่ว่าทำไมกินแล้วไม่อ้วน
นี่ <laughs>
กฎก็คือว่าถ้ากินผัก
มีผักเท่ากับผอม มีผักเท่ากับไม่อ้วนนะคะ
<laughs> ไม่รู้ว่าไปได้หลักสูตรมาจากไหน
นี่ หยิบมาแบบนี้นะคะ
โอเค
อ่ะ นี่ใส่เข้าไป
อือหื อใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่าง
ยกเว้นพริกครับพี่ไม่ทานอันนี้มีกุ้งด้วยนะปกติเวียดนามเขาจะไม่มีนะ
มีกุ้งใช่ อันนี้คือเราทำเครื่องเคียงขึ้นมาเองนะคะ
อ่า
แบบนี้ แล้วก็
โอ้โหแม่เจ้า
โอ้
นี่แหละ I love ทนายเจบีถูกใจสิ่งนี้
โห หมูสามชั้นวางพรบลงไป
มีลูกชิ้น
คือของเบียวอาจจะใส่แค่ประมาณเท่านี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ห่อไปก่อน ห่อ
พี่พร้อมแล้วครับ
ไม่ ฉันทำให้ฉันเอง
เอา
ฉันไม่ทำให้เธอ
เอา
อยากกินก็ทำเองค่ะ
เอาแล้วทำไมไม่ มันไม่รักกันแล้วเหรอ
ไม่รักค่ะ อันนี้ใส่ส้มตำเข้าไปด้วย เพื่อความฉ่ำ
โอ้ยพี่อยากลองอ่ะได้ไหม
โอ้ยเธอใส่น้ำจิ้มก่อน เธอตักน้ำจิ้มมาใส่อะ
น้ำจิ้มอันไหนครับอันนี้ต้องกิน
เธอชอบอันไหนเธอก็เลือกเอาอะฉันห่อให้เธอ
อ่าขอบคุณครับ อันนี้เราจะลองเป็นซีฟู้ดก่อนละกัน
มาฉันจะห่อของฉัน
นี่ผมจะลองเป็นซีฟู้ด
ชึบ
คือเรียกได้ว่าเป็น เมี่ยงคำหรอทำแบบนี้
ใช่ น่าจะ feel เมี่ยงคำแหละมั้ง ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร
แต่อันนี้คือเราใส่แบบหลายหลายหลายแบบวัตถุดิบมากผมจะลองชิมให้ดูเริ่มเลยทุกคน อืม
โหเสียงเคี้ยวคือกรอบมาก
อืม
ขอทิชชู่หน่อย โหเป็นไง
อืม
ฉ่ำไหม
จำ อืม
น้ำลายสอมาก
อืม น้ำจิ้มก็ดีแล้วก็กินกับพวกนี้ดีมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
มีขนมจีนด้วยนะ เธอชอบไหม
อืม
ของเบลจะกินแบบนี้ อืม
อันนี้ดีงามมากเลยครับ
อืม อืม
อืมอร่อยอ่ะ อ่ะรอบต่อไปผมขอลองแบบเป็นแหนมเนืองบ้างอ่ะ
อืมคุณแป้งหนูว่าชอบกินผักมาก
อ่าผม
อืมก็คือแบบ
ขอขโมยนิดนึงแล้วกัน
ดักเข้าไปเลย
นี่อันนี้ก็คือเป็น
อืม
แหนมเนือง ใส่เข้าไปของผมก็จะธรรมดาธรรมดานะไม่กินเผ็ดไม่กินพริก
เรามาคุยสัมมาเลเทเมากันไหม
เออ
หลายๆคนอ่ะอาจจะรู้จักพี่แล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้รู้จักพี่ดี
ฮะ โหอันนี้ก็คือนั่งเมาได้ยาว
อืม อ่าไหนลองเล่าชีวิตตัวเองหน่อยว่าแบบ
ๆโห
กว่าจะมาเป็นทนายน่ะมาเป็นได้ยังไงหลายๆคนอยากรู้
พี่เหรอ
อืม
กว่าที่จะมาเป็นทนายจริงๆแล้วก็แบบใช้ชีวิตเหมือนเด็กนักเรียนทั่วไปที่แบบเอาแป๊บๆมันถึงม.6 แล้วเหรอวะ
เออ
ในประเทศไทยอ่ะม.6 มันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนบ้างการเข้ามหาลัยอ่ะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเราไปเลือกสายใดสายหนึ่งแล้วมันจะย้อนกลับมาไม่ได้ตอนนั้นอ่ะจริงๆพี่ชอบคณิตนะเหมาะไหมและพี่อยากเป็นวิศวะมาก
อ่า อูอู อ่า เออแล้วทำไมไม่เรียนวิวา
เหมือนเพื่อนทั้งแก๊งมาเรียนโรงเรียนวิทย์วะกันหมดเลยเว้ยแล้วเราก็แบบ
อ่า
คือสมัยพี่อยู่เชียงใหม่เขา จะอยากเข้ามชกัน
อ่า
แล้วมันต้องสอบตรงได้แบบเดียวคือโควต้ามช
อ่า
ที่แบบคนเขาจะชอบเข้ากันทีนี้เราก็รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยอยากแข่งกับเพื่อนอะนึกออกปะเพราะว่ามันก็ยากเนาะแล้วก็มันแบบมันแย่งกันเองก็ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือแบบที่บ้านเป็นทนายใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราต้องคิดเผื่อตอนเราเรียนจบอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอุ้ย อ่า อืม
มันก็มีบางความคิดที่แบบว่าเฮ้ยถ้าไปเรียนนิติมาจะได้ช่วยพ่อทำงานนะ
อืม
เราก็เลยสุดท้ายก็เลยเลือกเรียนนิติแล้วก็มาเป็นทนาย
อืม
<laughs> นี่ก่อนขอเบรกด้วยแหนมเนืองนี้
อืม
อันนี้เป็นแบบว่าเรือพายลองกินดูนะเจ้านี้ อื้อหือ
อืม อะไรคือสิ่งที่คนต้องรู้ เมื่อเข้ามาอยู่ในสายงานกฎหมายมีอะไรที่ต้องเตรียมตัวหรือมีอะไรที่ต้องรับมือบ้าง
ถ้าให้พี่พูดจริงๆเลยก็คือรู้สึกว่าแบบทุกคนที่เข้ามาเรียนกฎหมายอะเข้ามาด้วยความรู้สึกที่แบบอยากรักษาความยุติธรรมอยากแบบว่า
อืมอืม
ฉันต้องปกป้องคนที่โดนเอาเปรียบหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีทุกคนมาด้วย
อ่า
คนที่จะมีใจเรียนกฎหมายแน่นอนเขาต้องมีใจในการรักสิ่งพวกนี้อยู่แล้วแต่สิ่งที่พี่เจอกับตัวเองมันทำให้คนที่แบบ
อืม
อยู่ในกระบวนการกฎหมายมันท้อก็แบบไม่อยากพูดเยอะอะ
อ่า อืมอืม
ก็อย่างที่ถ้าบอกว่าน้องคนไหนที่เข้ามาด้วยความรู้สึกแบบนั้นอ่ะ
อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือพี่อยากให้น้องอ่ะยึดความรู้สึกในวันนี้ที่แบบว่า
อืม เราอยากทำเพราะอะไร
เราเข้ามาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
อืม
สักวันหนึ่งถ้าอุดมการณ์แบบเดียวกันของเราอ่ะมันมีคนจำนวนเยอะพอที่จะลบล้าง ระบบเก่า
อืม
ๆมันก็เป็นไปได้ที่วันนั้นจะมาถึงจริงวันที่เราได้เห็นความยุติธรรมหรือว่าแบบ
อืม
องค์กรของเราที่มันแบบ ทำให้ทุกคนอยากอยู่ไม่เป็นการผลักใครออกไปจากระบบพวกนี้ครับ
อืม
นี่แหละสิ่งที่แบบอยากจะบอกไว้
ในวงการทนายอ่ะมันมีแบบเหยียบกันไหมเหมือนแบบกดขี่ข่มเหงว่าแบบมึงน้อยกว่ากูความสามารถมึงไม่เท่ากูกูต้องเด่นกว่ามึงเห็นใครได้ดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เขาแบบพูดกันอะไรอย่างเงี้ยจริงหรือแม่
มันก็มี
สำหรับเอามุมที่พี่เจอเลยเอางี้ดีกว่า
ก็มีแหละ
อืม
ก็มีแหละ
มีแบบพีคๆไหม
พีคหรอมันก็ไม่ได้พีคคือเอาจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากไปยุ่งเรื่องคนอื่นมากอยู่แล้วแต่คนอื่นเขาชอบยุ่งกับเรานึกไม่เข้าใจเหมือนกันแต่สิ่งที่เคยเจอมันก็เป็น
อืม อ่า อืมอืม
feel แบบว่า ถ้ามึงไม่ใช่คนในองค์กรกูหรือพวกแก๊งเดียวกับกูเงี้ย
อืม
มึงคือไม่เก่งหรอกพวกกูเนี่ย
เขาเอาอะไรมาตัดสินวะ
พวกกูเก่งมึงนั่นแหละกระจอกอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่รู้หรอกมันอาจจะแบบในมุมของเขาที่เขาเห็นหรือว่าอะไรก็แบบ เราไม่รู้หรอกเพราะบางคนอ่ะต้องเข้าใจเนาะบนโลกเรา คนเรามันสามารถถ่ายทอดได้หลายด้านบางคนมันเลือกที่จะถ่ายทอดด้านนี้เขาเห็นแค่มุมนี้
อ๋อเออ
เราก็ไม่สามารถไปตัดสินเขาได้หรอกว่าเขาจะทำไม่ได้หรือทำได้เงี้ย
อ่า
แต่ก็มีบางคนที่จะด่วนตัดสินและสรุปไปก่อนเลยว่าแบบถ้าไม่ใช่พวกกูหรือว่าที่ทำอยู่ด้วยกันแล้วเห็นน่ะ
อ่า
คือมึงไม่ได้เจ๋งจริงหรอก
อ่า
มันก็มีอยู่
อืม
กินไม่ทันน้องเปียวอ่ะคือพี่กินไปสองคำน้องเปียวหัวจนจะหมด
อืม
พี่ไม่เหลือหมูให้พี่แล้วตอนเนี้ย โหดร้ายมากเลยนะ โหดมาก ชวนพี่คุยเพื่อที่ให้พี่ได้กินน้อยเนี่ยแหละ
อืม อืม
โหดอะโหดเกินไปอะเนี่ย สำหรับพี่เหรอถ้าพี่จะเล่าอะพี่อยากเล่าว่าแบบ
อืม
คิดว่าเด็กวัยรุ่นหลายคนคือเราเป็นเด็กที่แบบ เติบโตมาด้วยตอนนั้นในยุคนั้นเนาะเป็นยุคที่เขายังไม่ค่อยเปิดรับกว้างเรื่องที่แบบกรณีที่แบบพ่อแม่แยกทางกัน
อืม อืม
มันจะแบบน้อยคนในยุคเราเนาะที่แบบว่าพ่อแม่เขาจะเลิกกันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม พ่อแม่ฉันก็เลิกกันมาตั้งแต่ฉันอายุ 6 เดือนมั้ง
อืม แต่ในสมัยนั้นมันยังเหมือนแบบไม่ค่อยยอมรับกันเท่าไหร่ไงนึกออกมาการที่แบบเฮ้ยมึงแบบไม่มีพ่อว่ะไม่มีแม่ว่ะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าให้พูดถึงสมัยนั้นมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ยังไม่เหมือนยุคเนี้ยที่แบบว่าคนเข้าใจกันได้ว่าแบบพ่อแม่เขาไม่รักกันเขาแค่แยกกันต่างคนต่างแบบเลี้ยงดูอะไรกันเนาะแต่สมัยนั้นคือแบบ
อ่า อืม
ไอ้ไม่มีพ่อไอ้ไม่มีแม่อะไรที่แบบเขาล้อๆกันนั้นเป็นเรื่องจริง
อืม คือเรื่องจริงปะ
แต่ว่าก็จริงแต่ว่าพี่โชคดีหน่อยที่แบบมันยังไม่ค่อยได้โดนเพื่อนแบบล้ออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
มันแต่มันเป็นแค่ความรู้สึกที่แบบ เคยเห็นที่เขารณรงค์กันหลายรอบเรื่องที่แบบวันพ่อวันแม่ที่แบบพา
อ๋อ
พ่อแม่มาอะไรเงี้ย
อืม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 
แล้วเขาก็เข้าใจ feel ที่แบบ อยากให้มีกิจกรรมเรื่องของการแสดงออกอะไรแต่ละอีกมุมหนึ่งเราก็เข้าใจในมุมของคนที่แบบ ต้องไปไหว้แม่เพื่อนหรือว่า <laughs> พ่อ
อ่าเออเออเออเข้าใจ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  feel เข้าใจ
อะไรเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยอยู่
feel
ทุกปีอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบคนเขาไม่ค่อยที่จะยอมรับกันในยุคนั้นนะเนาะ
อืมอืม
แต่สำหรับน้องๆหรือใครที่แบบว่าเจอ หรือว่ารู้ตอนนี้ก็ยังรู้สึกแบบนี้อยู่อะสำหรับพี่พี่อยากให้รู้สึกว่าแบบอย่าให้เอามันเมื่อก่อนพี่คิดว่ามันเป็นปมในชีวิตเว้ย
อ่าบางเด็กบางคนเป็นอย่างนั้น
พี่ ใช่เมื่อก่อนอ่ะพี่ตอนสมัยเด็ก อยู่แบบเป็นเด็กนักเรียนหรือมหาลัยเงี้ย
อืม
มันยังมีความรู้สึกที่แบบ ทำไมพ่อแม่ต้องทำแบบนี้กับกูวะทำไมกูรู้สึกว่าแบบ
อืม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 
มันเหมือนมันขาดอะไรอ่ะมันทำไมกูไม่มีแบบครอบครัวที่แบบพร้อมเหมือนแบบ
อืม
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นอ่ะเรารู้สึกว่าดีแล้วแหละที่เขาไม่อยู่ด้วยกัน
อืม
ถ้าเขาอยู่เพื่อเราโดยที่เขาไม่รักกันแล้วเราต้องเห็นการทะเลาะกันหรือว่าอะไรในทุกๆวันอ่ะเรารู้สึกว่ามันคงแบบไม่โอเคอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบว่า เลิกรู้สึกแบบนั้นคือมันด้วยความที่เป็นเด็กแล้วเนาะพอเราโดนเพื่อนล้อว่าแบบ
อืมอืม
หรือว่าใครที่แบบเอ้ยไม่มีพ่อหรือแม่มามันจะมีสายตาหรือบางคำที่แบบ
อืม
มันกระทบเราน่ะ
อืม
ที่มีอยู่แล้วล่ะแต่พอเราโตมารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากที่แบบว่าคนเราพอมันหมดรักหรือไม่ได้รักกันหรือว่ามันอาจจะรักแต่มันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ไม่รู้หรอกเหตุผลของพวกเขาคืออะไรใช่ปะ
ใช่ใช่ อืม ใช่
สิ่งสำคัญคือแบบ เราก็แค่ต้องใช้ชีวิตของเราไป
อืม
อย่างดีโดยที่แบบว่าไม่ต้องมาสร้างเงื่อนไขว่าแบบก็ฉันโตมาโดยที่แบบฉันไม่ได้รับความรักจากใคร
อ่าใช่อืมอืมอืม
ฉันก็เลยเป็นคนแบบนี้ฉันอยากจะโหดร้ายกับใครอะไรแบบนี้
ไม่ให้ความรัก ไม่ได้
เราเคยผ่านช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมาเนาะที่แบบว่าตอนเป็นวัยรุ่นทุกคนจะแบบทะเลาะกับพ่อแม่ใช่ปะพี่ก็เคยพี่ไม่เคยเข้าใจพ่อเลยเว้ยเพราะว่า
อืม อ่า อืมอืม
พ่อไม่มีเวลาให้เลยสมัยเด็ก
อ่า
บ้านพี่จะเป็น feeling แบบว่าพี่ออกจากโรงเรียนพ่อยังไม่ตื่น
อืมอืม
พี่ไปโรงเรียนพ่อยังไม่ตื่น
อืม
พี่กลับมาพ่อยังไม่เข้าบ้านพี่เข้านอนแล้วพ่อยังไม่เข้าบ้านอะไรเงี้ย เราใช้ชีวิตแบบนั้นจนโตอะ
อืม
เราก็ช่วยดูแลน้องนานๆทีจะได้มีโอกาสแบบไปเที่ยวกันก็จะแบบบางทีมีทะเลาะกัน เพราะว่าเหมือนแบบเวลากินข้าวกันทีอะพ่อด้วยความที่เขาไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับเราเนาะ
อืม อืม
เขาก็จะเหมือนแบบจะพยายามสอนให้เราเติบโตกันอะไรเงี้ยเขาหวังดีนะแต่คำพูดเขามันแบบ
อืม
เหมือนแบบทำไมคุณไม่เข้มแข็งสักทีหรือว่าแบบอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบบางทีเราก็แค่ต้องการแบบคำพูดดีๆหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วบางมันจะมีบาง
อืม ความรักอืม
moment ที่แบบเราพูดเล่นกันกับน้องอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะบอกว่าทำไมไม่คุยเรื่องที่แบบมีสาระหน่อยอะไรเงี้ยที่มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยเราอาจจะแบบ
ดีกว่านี้อ่า
บางทีมันก็ทำให้บรรยากาศมันกดดันเกินไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโกรธพ่อแบบว่า
กดดันเนาะอืม
ไม่มีเวลาให้กันหรือแบบไม่เคยมีใครแบบคอยมารับฟังว่าแบบ
อ่า
เราจะเติบโตไปยังไงอยากทำอะไรเงี้ยเมื่อก่อนพ่อจะเป็นคนที่ เขาหวังดีไงเขาก็เลยแผนให้เราหมดทุกอย่างแต่ตอนเด็กๆเราไม่เข้าใจหรอก
อืม อ่า
เราก็แค่เข้าใจว่าทำไมไม่ถามเราบ้าง
อืมอืมอืม
ทุกคนน่าจะเคยเจอ
น่าจะเป็นกันหมดแหละ
แต่จน
มันมีความเก็บกดอยู่ในตัวเอง
ใช่แต่จนมีครั้งหนึ่งตอนที่พี่เรียนจบแล้วพี่ไปช่วยพ่อทำงานอยู่ช่วงปีแรกๆอ่ะ
อ่า
ขับรถไปร้องไห้ไปกับพ่อแต่พ่อไม่ร้องนะพี่ร้อง
เหรอ
ลองคิดภาพตามว่า คนหนึ่งคนต้องเลี้ยงลูกสี่คน
อืม
ต้องหาเงินขนาดไหนด้วยตัวคนเดียวเขาหยุดวันหนึ่งลูกเอาอะไรกินไม่รู้
อืม อืม
มีครั้งหนึ่งที่แบบเมื่อก่อนเราเคยโกรธพ่อมากที่ไม่กินข้าวด้วยกันหรือว่าอะไรนะ
อืม
ตอนหลังเรามารู้ว่าแบบ พ่อเราต้องกินมาแอบต้องกินมาม่าอย่างเดียว เพื่อให้ลูกได้กินอ่ะ จริง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งจริงๆตอนที่เหมือนแบบว่าพ่อพี่แต่งงานใหม่แล้วก็เหมือนก็แยกทางกันแล้วเราต้องไปออกไปอยู่บ้านเช่าไงไม่ค่อยได้เจอหน้าพ่อเพราะพ่อต้องพยายามหาเงินมากเพราะเหมือนแบบต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่แล้วมันต้องแบบทำทุกอย่างใหม่ไม่ได้กินข้าวด้วยกันพอมารู้ทีหลังว่าแบบ
อืม อืม อืม
พ่อต้องกินแต่มาม่า เพื่อให้ลูกมีตังค์ไปโรงเรียน
โอ้
โอ้โหพี่แบบ ความโกรธที่แบบพอเราได้รู้ความจริงหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็แบบ
อืม
มันก็ หายอะ หลังจากนั้นนะพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบคือเขาเป็นคนตรงแล้วเขาพูดจาอย่างเงี้ยมันทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขาอาจจะแบบ
อืม
ไม่อยากอยู่ด้วยอะอะไรเงี้ยแต่พอเราได้รู้ถึงความหวังดีหรือว่าอะไรของเขาอะเรากลายเป็นแบบว่า
อืมอืมอืม หวังดีกับเขา <laughs> ร้องไห้
<laughs> เรากลายเป็นแบบว่าไม่เป็นไรต่อให้เราจะไม่เขาเรียกว่าอะไรพ่อจะไม่เราเสียใจหรือว่าอะไรก็ตามอะ
อืม
แต่เราก็ยังรักเขาอะแล้วเราพอเรากลัวว่าแบบ ในชีวิตนี้แล้วจะไม่มีใครเข้าใจเขาน้อยเป็นเราที่เราเข้าใจคนเดียวอะไรเงี้ยเราได้เห็นความเหนื่อยของเขาหรือว่าแบบความรักลูกของเขามันมีสิ่งหนึ่งที่พี่ก็รู้สึกผิดนะต่อให้เขาไม่มีเวลาให้อะแต่เมื่อไหร่ที่ลูกคนใดคนหนึ่งเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลอะ
อืม เขาพร้อมเออ
เขาจะไปนอนเฝ้า ที่โรงพยาบาลตลอดเลย เออ
พยายามแบบ
นั่นแหละน้องๆคนไหนที่แบบว่าอาจจะแบบ
อืม
ไม่เข้าใจพ่อแม่หรือว่าทะเลาะกันหรือว่าอะไรเงี้ย บางทีคนเรามันมีการแสดงออกที่ไม่เหมือนกันอันนั้นแหละที่สิ่งที่ทำให้พี่รับรู้อันนี้
อืม
step ต่อมามันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเหมือนกันนะหลังจากที่เรารู้ว่าแบบพ่อเขาพยายามเหนื่อยและเขาทำดีกับเรามากเพื่อเราเพื่อน้องเพื่อลูกทุกคนอ่ะเราก็กลายเป็นว่าโอเคหลังจากนี้ผมจะแบบ
อืม
ทำเพื่อพ่อ
อืม
ทำให้พ่อ เมื่อก่อนนะพี่แบบว่าทำทุกอย่างแบบว่าพ่อให้ทำอะไรทำหมดนู่นนี่นั่นไม่เคยเถียงไม่เคยแบบนอกกรอบเลยนะ
ทำ อืม อืม
กลับบ้านหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยไม่เคยเลยอยู่ในกรอบของพ่อตลอดอะไรเงี้ยด้วยความที่พี่บอกนั่นแหละพ่อเขาจะเป็นคนที่เขาหวังดีแต่เขาไม่รู้จะพูดยังไงหรือว่าแบบเขาเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่งมาก
อืม อืม อืม
และเขาก็คิดว่าคนอื่นต้องเป็นเหมือนเขา
อืม
เราอยากจะลอง ออกไปใช้ชีวิตอยากไปลองด้วยตัวเอง สุดท้ายพ่อพี่ก็ยอมอะ
อืม นั่นแหละหนูว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพ่อแม่ทุกคนรักลูก
อืม
แต่มีวิธีแสดงออกไม่เหมือนกัน
ใช่คือเหมือนพี่ก็ดูภาพในอนาคตเนาะแบบว่าเราเห็นคุณพ่อเขาทำงานเป็นทนายมาเขาเหนื่อยมากนะ
อืม อืม
พูดตรงก็เขาพูดมาคำหนึ่งที่ทำให้พี่คิดได้ว่าแบบถ้าพ่อไม่ไปศาลวันหนึ่ง มันจะเกิดอะไรขึ้นทุกวันนี้พ่อไปขึ้นศาลยังทุกแทบทุกวันนะ
อืม
แต่เงินที่เขาหามาได้เขาแบบไม่ได้มีเงินเก็บมากมายหรือว่าแบบ การลงทุนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยมองต่างว่าถ้าเราต้องเป็นแบบเดียวกับเขาเนี่ยแล้วเราไม่มีธุรกิจหรือไม่มีการเก็บเงินหรือว่าแบบทำแต่ทนายแบบนี้แล้วแบบใช้เงินไม่ถูกเนี่ยจะผ่านไปกี่ปีมันก็แบบ
อืม
ไม่มั่นคงอะไรเงี้ยเราก็เลยอาจจะมีวิธีที่แตกต่างกับเขาแต่ทั้งสุดท้ายอ่ะ
อืม อ่า
ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเราไม่สามารถที่จะแบบว่าวันนี้พรุ่งนี้ฉันประสบความสำเร็จแล้วฉันจะเลี้ยงดูครอบครัวได้เลย
อ่า
สิ่งที่พี่ทำทุกอย่างอ่ะบางคนอาจจะเขาไม่รู้หรอกว่าตั้งเราเล่น TikTok ไปเพื่ออะไรเราทำนู่นนั่นนี่ไปเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วเราทำเพื่อแบบ
อืม
ในอนาคตที่แบบวางไว้แล้วเราอยากไปให้ถึงตรงนั้น
อืม
เหมือนกันคือการที่ทำให้ครอบครัวสบาย แต่การที่จะทำให้ครอบครัวสบายได้อะตัวเองก็ต้องเอาตัวให้รอดนะหมายถึงว่าแบบ
อืม
อยากให้ครอบครัวไปไหวแต่แบบ สุขภาพจิตใจตัวเองมันไม่ได้หรือว่ามันอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบ ต้องตัดสินใจมันถึงช่วงเวลาตัดสินใจอะไรเงี้ย พี่ก็เลยย้ายออกมาอยู่คอนโดด้วยตัวเองจากครอบครัว
ดราม่าพอละเรามาปิดท้ายเรื่องตลกตลกกันไหม
ตลกว่า
ตลกว่า
เรื่องของหนูน่าจะมีเรื่องตลกเยอะ
พี่ทนาย ชอบทำการบ้านเช้ากลางวันเย็นจริงหรือไม่
ไม่จริง เพราะว่า
ทำไม
พี่ชอบทำการบ้าน เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน และรุ่งสาง
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่เราทำคอนเทนต์แบมือเล่นๆอะแล้วแบบเหมือนขอตังค์อะ
อืม
แล้วผู้ชายอะเขาชอบมาด่าสังคมผู้หญิงยุคนี้จะต้องหาผู้ชายรวยเหรอมันติดเป็นวัฒนธรรมไปแล้วเหรออะไรเงี้ยพี่มีความเห็นว่าไง
อ่า เออ สำหรับพี่นะต่อให้พี่เป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงพี่รู้สึกว่าการที่เราได้เจอคู่ครองที่มันไม่ต้องทำให้ตัวเองลำบากมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
อืม เออ
<laughs> มันไม่ผิดนะครับการที่เราเจอคนที่ไม่ทำให้เราลำบากไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักเราจริง
เออ อืม อืม อืม
ไม่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะแบบเจ้าชู้กับเราหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
มันคือการที่อย่างน้อยปัจจัยนี้เงื่อนไขนี้
อืม
มันดีกว่า
อืม
และคือมันมีตัวเลือกที่มันดีกว่า
ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าสังคมทุกวันนี้มันต้องใช้เงินอะอืม
ใช่ อืม มันไม่ผิดนะ
อืม
ถ้าพี่เป็นผู้หญิงแล้วพี่เจอผู้ชายที่เป็น mindset อย่างนี้
อืม
เราจะเข้าหาเขาทำไมก็คงไม่หรอก
ไม่อ่ะอืม อืมถูกไหมบางคนมันก็ตะกละป่วยเนาะ
สำหรับพี่นะเอาคือเอางี้ดีกว่าเรื่องของการให้ในมุมผู้ชายละกัน
อืมอืม
สำหรับเราถ้าเรามีเรา happy เราให้เราก็ให้เราไม่ได้คิดอะไรเยอะ
อืม
ก็คือมันก็คืออยู่ในจุดที่ตัวเองไม่ได้เดือดร้อนอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าอยู่ๆน้องเปียวเดินมาบอกว่าพี่ขอเงินล้านหนึ่งหน่อยดิแล้วก็ปฏิเสธไปตรงๆว่า
อืม
ไม่มีค่ะ ไม่ให้มันไม่ได้แปลว่าแบบเธอขอฉันฉันต้องให้เธอได้เสมออ่ะมันไม่ใช่จริงๆนะในความเป็นจริงแล้วเลยนะน้องเปียวแทบแบบไม่ได้เคยขออะไรจากผมไม่ขอเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่แบบเราอยากให้มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของการกินหรือว่าอะไรเงี้ยทุกวันนี้เราก็แชร์กันนะ
อืม
เรื่องของของใช้หรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรในบ้านนะก็แชร์กัน
อืม อืม
บางทีผมยังเบี้ยวบิดตังค์น้องเปียวด้วยซ้ำ <laughs> เมื่อวานกินข้าว <laughs> ไม่จ่ายเออมันก็มีแบบผัดกันบ้างแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วอะในฐานะคนที่สร้างทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้คิดเยอะอะไรขนาดนั้นนะเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้เราจะทำคอนเทนต์ที่มันดีเลิศแค่ไหนนะถ้าคนอยากจะตีความในทางที่ไม่ดีมันก็ทำได้
อืม อืม
ไม่ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผู้สร้างคอนเทนต์อย่างเดียวแหละ
อืม
การที่แบบ
คนรับสื่อเออ
ผู้รับสารก็สำคัญอย่าอินเกิน
อ่ะ เออใช่เสพสื่ออย่างมีแบบสติอย่าอินเกิน
และสิ่งที่สำคัญนะครับอย่าแบบเผยแพร่สิ่งที่แบบ มันไม่ถูกต้องออกไปโดยที่ขนาดเรายังไม่รู้ไม่ชัวร์ว่ามันจริงหรือเปล่าอย่างเช่นข่าวช่วงนี้นะหลายๆคนที่แบบมีข่าวดราม่าหรือว่าก็ตามเงี้ย บางทีคนเรารีบแชร์ทำให้คนอื่นเสียหายแล้วพอมันถึงเหตุการณ์จริงๆแล้วมันแบบ
ไม่ใช่เป็นแบบนั้นอะ
ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะแล้วคนที่โดน ต่อว่าโดนนู่นไป
อืมเขาจะรู้สึกไงเนาะ
เขาเสียหายไปแล้วเขาได้อะไรกลับมาแต่พี่มีอะไรจะบอก
ว่า
เราสองคนเป็นคนที่แตกต่างกันมากนะ แต่เป็นคนที่แตกต่างแล้วเราหาจุดที่แบบตรงกัน
<laughs> อ่า
อันนี้ขอตัดไปเรื่องที่แบบทำไมพี่ถึงเป็นคนคลั่งรักก็อย่างที่เล่าให้ฟังที่ทุกคนฟังมาในชีวิตเนี้ยสุดท้ายเรารู้สึกว่า เราได้รับเงินแต่ไม่ได้รับความรัก
อืม
เพราะถึงวันนี้ เรา
เราก็เลยต้องการความรักมาก
ใช่แล้วเราเจอคนที่แบบมอบให้เราได้ ถ้าถามว่าผมกับน้องเปียวอะ ทำไมถึงรักกันไวหรือแบบรู้สึกว่าแบบ เข้ากันได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เงี้ยครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราสองคนมีเหมือนกันคือความจริงใจ
อืม
ความที่แบบ
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาเลยไม่ได้แบบว่า ก่อนหน้านี้ใช่
ต้องมีเชิงในความสัมพันธ์อะ
ก่อนหน้านี้เราก็ยอมรับว่าเราคุยกับใครมาก่อนเราก็บอกแต่พอหลังจากที่เรารู้สึกว่าเราตั้งธงแล้วเราก็แบบเราก็เคลียร์ทุกอย่างให้ชัด
อืม อืม
แล้วก็แบบ ก็ลุยเลย
ค่ะต่างคนต่างก็ต้องเคลียร์ของตัวเองอะเนาะ
แค่นั้นเอง ที่สำคัญหลังจากที่เราเริ่มคบกันหรือว่าอะไรวะเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ต้องการใครอีกแล้ว <laughs> มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันแบบ
อื ม
มันเห็นกันในอนาคตอะไรเงี้ยต่อให้นี่จะเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ชอบวางแผนมีเป้าหมายในชีวิตคนนี้ไม่มีอะไรเลยแค่แบบ คนนึงอยากทำอะไรฉันพร้อม support มันก็เป็นความแตกต่างที่มันก็จะลงตัวกันได้อะไรเงี้ยสำคัญคือความจริงใจแหละในยุคนี้ บางคนบอกว่าทำไมฉันแบบไม่เจอใครสักคนจริงเลย
อืมเดี๋ยวก็เจอ
คุณคุยทีละกี่คน คุณแบบว่าคุณพร้อมที่จะเทกับใครสักคนคนหนึ่งไปทั้งหมดเลยไหมเรื่องของความสัมพันธ์เนาะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณรักเขาแล้วมันจะได้รับรักกลับมาหรือว่าจะแบบอุ้ย ความสัมพันธ์ราบรื่นคบกันมันสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับอีกฝั่งอีก 50%
ค่ะ
ถ้าเขาเต็มที่เต็มที่เหมือนกันแบบผมเนี่ย
50-50ชัวร์
มันก็ happy
แฟร์ๆไม่ต้องมีใครมากไม่ต้องมีใครน้อยเท่ากันคนละครึ่งทางจบ โอเค ช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้
เมนูหน้าอยากให้เรากินอะไรคอมเมนต์กันมานะครับ
อ่าใช
อยากให้เราไปกิน่เมนูไหนหรือว่าแบบ
อยากให้เราพูดคุยเรื่องอะไรกินเมนูอะไรอย่างนี้ดีกว่า
คอมเมนต์มานะครับ
ใช่เราพร้อมจะตอบทุกคนทุกคำถามเลยที่ถามมา
สำหรับเรื่องไหนที่เราเล่าแล้วทุกคนเห็นด้วยหรือว่าอยากจะแชร์เรื่องมุมในมุมของตัวเองก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
อืม หรือไม่เห็นด้วยกับอะไรก็สามารถติชมกันได้แต่ไม่ติจะดีกว่า
เรา พี่เป็นคนที่รู้สึกว่าโลกนี้เราเห็นต่างกันได้อยู่แล้วเสมอนะครับมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราแบบเติบโตไปข้างหน้าได้ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืมใช่ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe และกด
กระดิ่งติ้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 ง
แจ้งเตือนด้วยนะครับหรือถ้าใครบอกว่าอยากให้น้องเปียวทำกุ้ง lobster ให้พี่ทนายกิน
โอ้โห
แล้วเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มานะครับ
ได้งั้นใครอยากให้พี่ทนายซื้อปูอลาสก้าแล้วก็เลี้ยงน้องเปียวด้วยก็คอมเมนต์มา
แล้วอ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าคลิปนี้คนกดไลค์ ถึง 1,000
โอ้
พี่จะทำแบบที่หนูบอก
จริงเหรอโอเคถ้าคลิปนี้คนกดไลค์ถึง
เออพี่
1,000 พี่ทนายจะเลี้ยงกุ้ง lobster น้องเปียว
ตายละจัดไป
โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้อิ่มกันแล้วใช่ไหมทุกคนส่วนผมกับน้องเปียว ต้องไปแซ่บกันต่อนะ
<laughs> บายบายบาย